สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมน้องเศกนะครับ หลังจากที่ผมไปดูหนังเรื่อง Dream Scenario เรื่องนี้จบเนี่ย ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้โคตรน่าสนใจเลย เรื่องบทเรื่องเรื่องนี่คือดีมากและน่าสนใจมากๆเลยครับ ถามว่าสนุกไหม ส่วนตัวผมเนี่ยผมสนุกแล้วก็บันเทิงแล้วก็ enjoy ไปกับมันมากครับ ผมว่าหนังเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวส่วนตัวของผมนะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับพล็อตบทพล็อตเรื่องหรือเรื่องราวเนี่ยมันคล้ายๆกับเรื่องราวของผมที่ผมคิดเอาไว้ในหัวเลย เรื่องราวของ Dream Scenario เรื่องนี้เนี่ยมันก็จะประมาณว่ามีผู้ชายธรรมดาธรรมดาอยู่คนหนึ่งครับ ก็อยู่ในช่วงอายุวัยกลางคนและมีครอบครัวและแต่งงานมีครอบครัวมีลูกสาวสองคนมีภรรยาหนึ่งคน แกเป็นศาสตราจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งหน้าตาแกก็ปกติธรรมดาทั่วๆไปครับไม่ได้หล่อมากแล้วก็ไม่ได้แย่มาก พอไปวัดไปวาได้เป็นผู้ชายที่หน้าตาธรรมดาธรรมดาคนนึงแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดี มันก็มีคนแถวบ้านนะครับฝันถึงแกฝันเห็นแกแบบว่าเห็นแกเนี่ยเข้าไปอยู่ในความฝัน แต่ว่าแกไม่ได้ทำอะไรนะในความฝันเนี่ยก็คือเข้าไปอยู่ในความฝันเฉยๆแบบไปยืนเฉยๆอ่ะลูกสาวก็ฝันเพื่อนบ้านก็ฝันแฟนเก่าก็ฝันเห็นอะไรแบบเนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยพอไปเจอหน้าของพอหรือพระเอกในหนังเรื่องเนี้ยรู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อนอะไรแบบเนี้ยทั้งนั้นที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะในชีวิตจริง แต่ว่าเจอกันในความฝันเคยเจอในความฝันอะไรแบบนี้ จนกระทั่งมันมันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาครับเพราะว่านอกจากลูกจะฝันถึงพอแล้ว นอกจากเพื่อนบ้านจะฝันถึงพอแล้ว คนทั้งประเทศนะฮะฝันเห็นพอทั้งหมดเลย ในช่วงแรกๆนะ ฝันว่าพอเนี่ยไปยืนอยู่ในความฝัน แล้วมันก็กลายเป็นแบบดังเป็นพลุแตกขึ้นมาเลยครับทีนี้ กลายเป็นกระแสฮิตฮอตขึ้นมาเลย พอก็ดังขึ้นมาในทันทีทันควันนะ จากลูกศิษย์ที่หงอยๆนะ ไม่ค่อยเข้าเรียน ไม่ค่อยสนใจเข้ามาเรียนกับพอ อยู่ดีๆก็อยากจะมาเจอกับพอมาขอถ่ายรูปพอ แล้วพอก็ดังขึ้นมาในชั่วข้ามคืนเลย กลายเป็นเทรนด์ใหม่แบบดังขึ้นมาในพริบตาเดียว แล้วทีนี้ดังก็แบบมีคนอยากมาติดต่องานใช่ไหมเอออยากมาติดต่องานให้พอเนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์นั้นไปเป็นพรีเซนเตอร์อันนี้ให้ เพราะถ้าเกิดว่าผู้คนฝันเห็นพอและเห็นพอเนี่ยถือผลิตภัณฑ์ตรงนั้นด้วย ก็จะได้ส่งผลต่อเนื่องทำให้ผู้คนเนี่ยมาซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนั้นด้วยอะไรเงี้ยเออก็อยากจะได้พอไปโฆษณางานให้เนี่ยเยอะแยะเลย กลายเป็นว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะจากคนที่อยู่เงาเงาเงียบๆสันโดษอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยไม่ค่อยเป็นที่น่าสนใจไม่ค่อยเป็นจุดสนใจอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนดังขึ้นมาเลยเออเป็นไวรัลขึ้นมาเลยนะฮะแล้วทีนี้ครับมันก็เกิดเรื่องแบบ เรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นจากเดิมที่แบบคนฝันเห็นพอเฉยๆใช่ไหมพอในความฝันเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรแบบพิสดารก็คือเข้ามาอยู่ในความฝันเฉยๆแต่พอเอาไปเอามาพอในความฝันเริ่มเปลี่ยนไปครับพอเริ่มทำร้ายคนเริ่มขืนใจคน ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะจับข่มขืนจับปล้ำอย่างเดียวจับทรมานอะไรเงี้ยในความฝันนะทรมานแบบโหดมากๆส่วนผู้ชายก็จะทำร้ายร่างกายจับทรมานเหมือนกันแต่ว่าโหดกว่าผู้หญิงมากๆสารพัดสารเพนะในความฝันที่คนคนหนึ่งจะเลวจะโหดได้ทีนี้จากเป็นคนดังจากเป็นคนที่มีคนนิยมชมชอบจากมีคนที่ชอบมาขอถ่ายรูปด้วยกลายเป็นว่ามีแต่คนเกลียดครับเพราะว่าในความฝันเนี่ยโอ้โหคนแบบอินมากคนฝันเห็นพอทุกวันและทุกๆครั้งที่ผู้คนฝันเห็นพอนะพอก็จะทำเรื่องเลวๆใส่ตลอดเลยส่งผลทำให้พอในชีวิตจริงที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะกลายเป็นแพะรับบาปซะอย่างนั้นครับผู้คนก็แบบเกลียดโจมตีพอเวลาพอไปซื้อกับข้าวก็ไม่อยากให้พอมาซื้อไม่ขายให้พอไปกินอาหารร้านนั้นร้านนี้ร้านอาหารก็เชิญออกไม่อยากต้อนรับทางนักเรียนในโรงเรียนที่เคยนิยมชมชอบก็รังเกียจพอมากๆเพราะว่าในความฝันเนี่ยนักเรียนทุกคนโดนพอเล่นงานหมดเลยผู้หญิงก็โดนขืนใจบ้างบ้างก็โดนทารุณทำร้ายร่างกายบ้างส่วนผู้ชายเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่ไปทำร้ายร่างกายเขาในความฝันนะนะซึ่งพอเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ยพอเขาก็พยายามจะอธิบายนะว่ากูไปทำอะไรพวกมึงกูไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ผู้คนเขาก็ฝังใจแล้วไงกลายเป็นความวิตกกังวลไปผู้คนหวาดกลัวพอกันมากเลยทีเนี้ยแล้วทีนี้ตราบาปก็มาตกอยู่ที่เจ้าตัวก็คือตัวจริงอ่ะตัวที่อยู่ในโลกของความเป็นจริงก็คือพอนี่แหละและส่วนตอนจบก็อยู่ดีๆก็หายไปอยู่ดีๆผู้คนก็ลืมไม่ฝันถึงพออีกแล้วก็กลายเป็นมีคนหัวฉลาดคนหัวดีคิดได้ก็มาสร้างไอ้ตัวอะไรสักอย่างแหละเป็นคล้ายๆกำไลข้อมือเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงจากฝันร้ายให้ฝันดีตลอดสามารถฝันถึงกันได้อะไรเงี้ยในอนาคตจะเป็นยุคที่แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเทียบไม่ได้เลยแพลตฟอร์มต่างๆตกต่ำมากๆเพราะว่าผู้คนเนี่ยสื่อสารกันในความฝันครับจะขายของจะโฆษณาอะไรเงี้ยโฆษณากันในความฝันเลยไปจีบกันเงี้ยไปจีบสาวเงี้ยไปจีบสาวกันในความฝันเลยอะไรเงี้ยหุ้ยมันมันไปไกลถึงนั้นเลยนะเออตรงนี้คือหนังเล่าประมาณนี้แล้วถามว่าเอ้าแล้วมันมันเกี่ยวอะไรกับน้องเศกล่ะครับก็คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆอันนี้ส่วนตัวนะใครจะฟังก็ฟังนะครับส่วนใครจะไม่ฟังก็ก็ปิดไปได้นะเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับหนังแล้วตรงเนี้ยมันคือพล็อตเรื่องของผมที่ผมคิดเอาไว้นะซึ่งมันมีความคล้ายกับหนังเรื่องนี้มากผมไม่ได้บอกว่าทาง เอ ทเวนตี้โฟร์ ก๊อปความคิดผมและผมก็ไม่ได้ไปก๊อปความคิดของเขานะคือมันคิดตรงกันเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันว้าวอย่างเลยว่ามีคนคิดแบบกูได้เหรอเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัวละครน้องเศกเนี่ยหรืออวตารของผมเนี่ยเขาจะมีตัวสูทขาวกับสูทดำใช่ไหมครับแน่นอนแหละสูทขาวเนี่ยผมให้เขาเป็นด้านดีของผมก็คือฝันที่ดีส่วนสูทดำเนี่ยก็คือจะเป็นด้านที่บัดซบด้านที่ไม่ดีทุกอย่างด้านที่เลวร้ายทุกอย่างของผมนะครับก็จะเป็นฝันร้ายไปแล้วทีนี้มันว้าวมากเลยครับเพื่อนๆผมคือตัวจริงใช่ไหมผมคือมนุษย์ตัวจริงซึ่งสูทดำกับสูทขาวเนี่ยเกิดขึ้นมาจากจินตนาการของผมพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็จะเป็นอวตารของผมอีกทีนึงไงก็จะมีสูทดำกับสูทขาวแบบนี้เลยครับสูทดำเนี่ยผมไม่ให้ปีกเขาแต่สูทขาวผมจะให้ปีกเขาแล้วก็จะให้ทุกอย่างกับเขาทุกอย่างเลยเพราะว่าถ้าผมให้ปีกกับสูทดำผมกลัวว่าสูทดำเนี่ยจะ ครอบงำสูทขาวได้ ผมก็เลยให้สูทขาวเนี่ยแข็งแกร่งกว่าสูทดำที่ผมเซตเอาไว้นะ สูทขาวเนี่ยนิยามก็อ่อนโยนและสง่างาม ส่วนสูทดำนิยามก็กล้าหาญและอดทน โหอย่างเท่เลยนะเพราะเรื่องก็อยู่ดีๆก็น้องเศกก็เป็นเด็กธรรมดาทั่วๆไปแหละก็โตเตใช้ชีวิตไปวันๆทั่วๆไปแล้วอยู่ดีๆก็มีคนมาฝันถึงผมครับแต่ว่าฝันในที่นี้ก็คือฝันเห็นผมใส่สูทสีขาวนะแล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆให้ทำแต่เรื่องดีๆให้พูดจาหวานพูดจาดีเออในความฝันเนี่ยแรกๆก็แบบนี้แหละแบบในหนังเรื่องนี้เลยแล้วอยู่ดีๆเพื่อนบ้านผมก็มาถามผมว่าเฮ้ยเมื่อคืนฝันเห็นเองด้วยไอ้น้องเศกอะไรเงี้ยฝันเห็นว่าเองแต่งสูทหล่อเลยใส่ใส่สูทสีขาวอย่างหล่อแล้วมาช่วยจับนู่นจับนี่ให้ดีมากๆแล้วอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนทั้งประเทศครับฝันถึงผมขนาดนั้นเลยนะฝันถึงผมผมก็กลายเป็นไวรัลเลยน้องเศกคือใครก็ค้นหาขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ใหญ่เลยนะอันนี้คือพล็อตเรื่องที่ผมคิดเอาไว้นะไปออกรายการนั้นไปออกรายการนี้ไปออกรายการโหนกระแสว่าน้องเศกเป็นใครยังไงทำไมไปโผล่ในฝันของผู้คนในประเทศไทยได้อะไรเงี้ยหุยกลายเป็นแบบผมดังในชั่วข้ามคืนเลยครับเพื่อนๆแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีสูทขาวมันหายไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันหายไปมันหายไปเพราะอะไรไม่รู้แล้วผู้คนในประเทศไทยเราเนี่ยก็เลิกฝันถึงผมไปพักหนึ่งแล้วอยู่ดีๆก็ฝันถึงผมขึ้นมาอีกทีนึงครับน้องเศกกลับมาแล้วแต่ว่ากลับมาในที่นี้ไม่ได้กลับมาในสูทขาวกลับมาในสูทดำไอ้ตัวนี้เลยกลับมาในตัวนี้สูทดำแล้วก็เหมือนกับขั้วตรงข้ามนะครับจากจะเป็นฝันดีก็กลายเป็นฝันร้ายของผู้คนในประเทศไทยของเราไปน้องเศกทำเรื่องที่บัดซบทำเรื่องที่เลวร้ายถ้าเป็นผู้หญิงก็จะไล่ขืนใจไล่ปั้มอะไรเงี้ยเออไปไล่จับนั่นจับนี่เขาเออแบบทำเรื่องที่มันเลวทรามอะครับส่วนถ้าเป็นผู้ชายก็จะวางกับดักไปฆ่าเขาในความฝันไปทำร้ายร่างกายเขาไปทำย่ำยีเขาไปคือแบบสารพัดสารเพความเลวร้ายของน้องเศกที่น้องเศกมันจะทำได้มันทำหมดในความฝันนะฮะส่งผลทำให้น้องเศกตัวจริงเนี่ยได้รับวิบากกรรมหรือได้รับผลที่ตามมาผู้คนในประเทศไทยก็เริ่มเกลียดผมเริ่มขยะแขยงผมเริ่มแอนตี้ผมเริ่มต่อต้านผมนะผมก็พยายามจะแถลงข่าวแต่ว่าไม่มีใครต้อนรับผมเลยครับทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมก็อยู่ของผมเลยดีเนี่ยผมใช้ชีวิตปกติดีๆก็รับจ้างทั่วไปฮะเออเป็นพนักงานรับจ้างทั่วไปแล้วทีนี้กระแสมันตีกลับมาแบบเนี้ยสูทดำเล่นผมละเจ้านายก็ไล่ผมออกกลายเป็นคนตกงานสังคมก็ประณามสังคมรังเกียจผมอะคือพล็อตเรื่องมันโอ้โหมันมันเหมือนกันมากอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้นะหนังน้องเศกเนี่ยมันจะประมาณนี้เว้ยแล้วทีนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยสูทขาวเป็นพระเอกใช่ปะส่วนสูทดำเนี่ยเป็นตัวร้ายจริงๆไม่ใช่ครับตอนจบหรือองค์สามของหนังของผมนะที่ผมคิดบทไว้นะตัวสูทดำนี่แหละจะเป็นพระเอกส่วนสูทขาวเนี่ยคือตัวร้ายตัวที่จัดฉากทุกอย่างอยู่ในเบื้องหลังนะครับทำให้สังคมในความเป็นจริงเนี่ยรังเกียจผมอืมจิตมันปรุงแต่งขึ้นมาทั้งนั้นแต่ว่าตัวจริงผมไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ผู้คนก็เกลียดผมไปแล้วประณามผมไปแล้วเพราะว่าในความฝันเนี่ยสูทดำหรือว่าน้องเศกสูทดำเนี่ยอวตารตัวเนี้ยมันไปทำเรื่องไม่ดีใส่แต่สูทดำเนี่ยจะเป็นพระเอกนะย้ำไว้ก่อนนะเออสูทขาวเนี่ยเป็นตัวร้ายโอ้โหแบบเรื่องราวแบบประมาณนี้แหละ ผมว่าน่าสนใจดีนะกับหนังเรื่องนี้ส่วนตัวผมให้ผ่านเลยครับสำหรับหนังเรื่อง Dream Scenario นะเรื่องบทเรื่องเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากผมชอบมากนะผมไม่แน่ใจว่าหลายคนจะชอบหนังเรื่องนี้เหมือนกับผมไหมนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมผมชอบมากและส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปเลยนะครับที่เก้าเต็มสิบคะแนนครับผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆจะชอบหนังเรื่องนี้หรือไม่ชอบตรงนี้ผมไม่รู้จริงๆฮะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากและไอ้เรื่องบทเรื่องเรื่องเนี่ยมันคล้ายกับบทที่ผมคิดเอาไว้มากในส่วนของตัวอวตารสูทขาวกับสูทดำที่ผมไปจ้างเขาออกแบบไปจ้างเขาสร้างสรรค์มันขึ้นมาเนี่ยนะฮะคือมันเป็นเค้าโครงเดียวกันเลยที่ผมคิดเอาไว้นะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนคิดแบบเราด้วยเหรอวะเนี่ยอะไรเงี้ยเฮ้ยตรงนี้ผมย้ำอีกทีนึงนะว่าทาง เอ ทเวนตี้โฟร์ เนี่ยไม่ได้มาก๊อปอะไรของผมนะแล้วผมก็ไม่ได้ไปก๊อปอะไรของพวกเขาด้วยคือความคิดมันตรงกันนะครับมันมันคล้ายกันมากเลยนะแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันในช่วงตอนจบหรือตัวละครอะไรต่างๆที่จะนำเสนออะไรเงี้ยนะมันแค่มีเค้าโครงที่มันคล้ายกันเฉยๆนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมชอบหนังเรื่องเนี้ยรู้สึกมีกำลังใจว่าเฮ้ยเราจะไปต่อยังไงกับไอ้บทน้องเศกอวตารทั้งสองเวอร์ชันตรงนี้นะผมก็เลยให้คะแนนหนังเรื่องนี้เอาไว้ที่เก้าเต็มสิบคะแนนครับเพราะว่าผมรู้สึกชอบส่วนอีกหนึ่งคะแนนที่ผมหักนะผมรู้สึกว่าตอนจบมันค้างคาเหมือนเหมือนมันไม่เคลียร์ครับหนังเรื่องนี้ตอนจบเนี่ยมันไม่เคลียร์ว่ามันจะจบแบบ happy ending ไหมหรือว่าจะจบแบบเลวร้ายไปเลยจบแบบให้คนดูอย่างเราไปคิดเอาเองอ่ะซึ่งผมไม่ค่อยชอบแบบแนวๆนี้เท่าไหร่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือตัวละครศาสตราจารย์พอคนนี้ก็ถูกตราหน้าไปแล้วว่าเป็นคนที่น่ากลัวน่าสยดสยองมากๆจากเป็นคนดีๆเป็นคนปกติอยู่เฉยๆก็ถูกตราหน้าว่าเป็นคนไม่ดีซะงั้นทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นแหละส่งผลมาถึงโลกแห่งความเป็นจริงด้วยอืมก็เลยรับวิบากกรรมตรงนี้ไปนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะช่วยยังไงดีวะเดี๋ยวสปอยนิดนึงผมชอบอยู่ฉากหนึ่งนะครับมันจะมีเด็กผู้หญิงคนนึงฝันถึงแกฝันถึงอาจารย์พอนี่แหละฝันว่าแกไปข่มขืนฝันว่าแกไปขืนใจแบบเร่าร้อนมากเลยนะลีลาเด็ดมากแบบเป็นแบบสายลุกอะสายลุกแล้วเด็กคนนั้นก็แบบยอมแล้วมันรู้สึกจริงๆนะว่าเวลาอาจารย์พอข่มขืนเนี่ยมันมันฟินมากอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอเด็กคนเนี้ยมาเจอตัวจริงก็แบบรู้สึกเขินอายรู้สึกแบบทำตัวไม่ถูกรู้สึกอยากโดนอ่ะเอออยากโดนเพราะว่าในความฝันเนี่ยเวลาฝันทีไรก็จะโดนอาจารย์พอเนี่ยจัดหนักตลอดเลยนะเป็นการจัดหนักที่เร่าร้อนมากเธอบอกอย่างนั้นนะนะเธอชอบนะตัวละครผู้หญิงคนนี้แต่พอมาเจอตัวจริงมันไม่ใช่นี่ตัวจริงมันไม่มันไม่ได้เหมือนกับไอตัวอวตารในความฝันนี่ถูกไหมเอออย่างสมมติว่าน้องเศกเป็นสูทดำไปเข้าฝันแล้วก็แบบไปล่อสาวอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอตัวจริงน้องเศกน้องเศกอาจจะเป็นเด็กที่ทำไม่เป็นน่ะไม่ไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ทำไม่เป็นอะไรเงี้ยเออนึกนึกออกปะ แล้วยังไง แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ผิดหวังอะสิ คือได้ในความฝันแล้วคืออยากจะได้ในความเป็นจริงบ้างอะไรเงี้ย แต่น้องเศกเสือกทำไม่เป็นไงตัวเวอร์ชั่นจริงอะเออ แล้วไม่หนำซ้ำตดแตกอีก เขากำลังจะถอดกางเกงแล้วตดใส่เขาอีกทีเนี้ย มันก็เลยแบบกูจะฮาหรือว่ากูจะสงสารดีอะไรแบบเนี้ยนะ เออ ผมเลยรู้สึกว่ามันมันออกจะตลกร้ายนิดๆนะ ทั้งๆที่มันก็ไม่เชิงว่าตลกร้าย กูจะขำหรือกูจะสงสารหรือกูจะเห็นใจดีมันอธิบายค่อนข้างลำบากนะหนังเรื่องนี้นะ มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอยู่พอสมควร ผมก็เลยรู้สึกชอบนะ อันนี้คือคือเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้คือสปอยนะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆก็จะได้เห็นกันว่าเฮ้ยในความฝันนี่อีกเรื่องนึงเลยนะ โทน dark เลย อาจารย์พอเนี่ยแบบเจ้าพ่อ เอ วี เรียกพี่ครับ เรียกปรมาจารย์เลยนะ แต่พอมาตัวจริงโอ้โหหน่อมแนมทำอะไรก็ไม่เป็นถอดเสื้อในผู้หญิงเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยคนละด้านเลยแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะไรแบบเนี้ยก็รีวิวประมาณนี้ก็แล้วกันนะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะไปดูหนังเรื่องนี้ดีไหมนะผมบอกเลยครับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆต้องไปดูครับไอ้เรื่องนักแสดงอะไรเงี้ยไม่เท่าไหร่หรอกเออนิโคลัสเคจเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่แต่ว่าเรื่องการนำเสนอเรื่องแบบโครงสร้างอะไรต่างๆที่เขานำเสนอถ่ายทอดออกมาตรงเนี้ยผมว่ามันน่าสนใจมากครับลองไปดูครับมันอาจจะไม่ใช่กระแสอะไรที่แบบดังเปี้ยงป้างมากมายนะเอาตรงๆเลยส่วนตัวที่ผมไปดูเนี่ยผมไปดูเพราะว่าผมก็จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนี่แหละแต่ไม่คิดว่ามันจะจึ้งกับตัวเองขนาดนี้ไงในส่วนที่ผมก็คิดบทแบบเล่นๆเอาไว้อะนะเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนชอบดูหนังตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลยแบบคิดขำๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามีหนังเป็นของตัวเองเนี่ยเราจะสร้างหนังแนวๆนี้นะเพราะเรื่องเป็นแบบนี้นะตัวละครของเรามีอวตารขาวกับดำแบบนี้นะอะไรเงี้ยแล้วมันก็ตรงกับที่ผมคิดพอดีเลยผมก็เลยรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ว้าวมากๆครับ